โอ้ยเนาะ อืม เอ้ยเจ้าจะหัวข่อยข่อยหัวนำ กะเอาก็สิว่าจังใดเนาะหมู่เจ้าขา เออ ขุดว่านางบีมีบ้านหลายหลายหลังโอ้ยติดหนี้ทั้งนั้น บอกให้ เออ ฮะ
ขอใส่เอ่อนางบีที่ฮอตที่สุดในตอนนี้หน่อยค่ะ
ค่ะค่ะคุยอยู่ค่ะกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
เออไลฟ์สดมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกิจวัตรประจำวันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออีอย่างสี่เกิดขึ้นก็ตามแต่เอามากินไลฟ์สก่อน
นางบีอิ่มแล้ว โอเคโอเคไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวส่งพิกัดมาไว้ซ้ำนี่
รอนะอยู่ใกล้ๆบ้านเลยมาเลย
โอเคโอเค
โอเค
โอเค เออได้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  นี่แหละค่ะบ่อยากดังยานค้นขุดยื้อ มันกับแมนความเจ้าเลยเอ่ยเอาก็เอหลีนางบีนางบีเคยบอกซะที่ไหนว่านางบีเคยมีผัวคนเดียว มีผัวตั้งบักหลายคน บ้านอยู่กรุงเทพนี่สองหลังสามหลังติดหนี้ทั้งนั้นเออ รถ ห้าหกคันติดหนี้ทั้งนั้น อีหยังอีกล่ะหมูเจ้าขา เนาะบ่ต้องขุดให้ยากมาเอาเสียมกับข่อยนี่เอาจอบก็ได้ มา มา เฮ้ยหมูเจ้าเอ้ย เอาจะไม่ให้นางบีหัวเราะได้ไงอ่ะ เอ้า ก็จริง อดีตอยากขุดอดีตได้ไหมเชิญค่ะ บอกเลย เคยอยู่ภูเก็ตถูกต้องข่าวร้องแตกบึ้มบึ้มนะว่าเห็นตี ว่าเห็นตีวะ กูงึดหลาย เนาะ เอา นางบีเหมือนคนหัวเราะกลบเกลื่อนเลยแอบกลัวอะไรหรือเปล่าคุณสาวิกา แอบกลัวอะไรหรือเปล่าคืออะไรคะคุณพี่ นางบีหัวเราะเยาะค่ะ นางบีหัวเราะเยาะค่ะเอี้ยค่ะถ้าเกิดว่าสังเกตอาการยังซี่บลูอีหลี นางบีหัวเราะเยาะค่ะเอี้ย เด้อ ก็ที่ให้นางบีว่าจังใด มันเป็นอาการที่แบบว่าหัวเราะเยาะถ้าเกิดว่าอัน เจ้าบ่ออกนะเจ้าอันเบิ่งอาการบ่ออกเออเห็นนางบีเว้าตรงๆก็ได้เอา นางบีหัวเราะเยาะซื่อๆมันก็เลยเป็น <laughs> จังซี่ เจ้านี่ก็ได้ <laughs> location เขาส่งมาแล้ว โอ้ อยู่ตรงไหนวะ
พี่เจนอิ่มแล้วบอก เอ้า
โอเค หนูถ้าเกิดป้าไฟมันแรงหนูก็เปิดเบาๆ
เอ้ามันคือหลับ
อืม
เอ้าอุตส่าห์ว่าสิย่างให้อิ่มแล้ว
นางบีไม่มีอะไรต้องกลัวค่ะนางบีติดหนี้ขนาดนี้มูเจ้าเอ้ย เนาะหนูเติมน้ำเติมน้ำเดี๋ยวให้ไอ้สติ๊กไล่แทนข้าวหนึ่งก่อน กาแฟออกฤทธิ์แล้วค่ะ วู้ กาแฟออกฤทธิ์แล้ว ว้าควรคือเข้าบ้าน